ได้บักเขียบจักหน่วยวะ แปดเก้าหน่วย จะหน่วยงามๆ
มา
บ่มไว้จะกิน
มามื้อนี้สุกเลยเนาะ
เออ มามื้อนี้จี้อีก มื้อวานก็บ่ได้หลาย บ่ได้จี้งามคือมื้อนี้ซ้ำ มื้อนี้จี้อย่างดีเลยพุ้น ตาดีบักกอกบักแกกอยู่ กล้วยกำลังออกแซวสะอยู่นี่ ไปย่างเบิ่งกล้วยก่อนเด้อ มื้ออื่นให้เขาไปตัดหญ้าให้ ถางบ่ไหว ถางแล้วก็ขึ้นคือเก่า กล้วยเล็บมือนาง หามาเบิ่งพี้ เฮ้ย เบิ่งบักพริกหยวก พี่น้อง ปลูกไว้บ่กินได้นี่ ต้องมาโลนทิ้ง ปลูกไว้ซื่อ อันนี้ต้นทุเรียน เอ้ย เจ้าเกี้ยนี่หลายแล้วตัวนี้ หลายหวีอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็พริกหยวก เออ นี่ก็พริกหยวก ถามว่ากินจักเทื่อ โลนถิ่มเบิด
ปิดถิ่มเนี่ย มัน งานคือสีเสาๆ ข้างล่าง
ฮะ
งานข้างล่างคือสีเสา
ๆ มันสิตายบ่ตา เอาสิว่ามันสิตายบ่ บ่ตาย มันได้ทุเรียนพวกนี้คือเหลืองบ่พอ
มันเปลี่ยนใบมัน
เจ้
มันถ่ายใบไปเลย ถ่ายใบไปเลยเลย
บ่ เนี่ย งามเด้เนาะ มันเปลี่ยนใบมันติ เออ ท่วมหัวข่อยก็ตัวนี้ ต้นทอดแขนเหรอ เออ บักม่วงจะอีหยังกัดเบิ่ง กำลังถอดยอดก็มีแนวกัด
แมงแหละ
แมงหยังเจ้าคิดว่า พริกหยวก พริกหยวกก็งาม มันบ่ มันกำลังเป็นดอกแซวซา บ่กินจักเทื่อดอก ปลูกไว้ซื่อๆ เอาไปทอดเทื่อนึงบ่ ทอดใส่อันไข่ก็แซ่บอยู่เด้ กล้วยพวกนี้มันสิใหญ่ให้เจ้าบ่นี่
ใหญ่ กำลังเริ่มใหญ่นี่
แม่นบ่ มอกกอกมอกกอกอยู่ เอ้ย ให้เบิ่งพี้ก่อน ข้าวเจ้า เจ้า หญ้าบ่หลายเจ้าข้าวเจ้า เนาะ เบิ่งเนี่ย เห็นบ่ห่วง มันจะกัดลงแบบนี้เบิดเลยพี่น้อง เออ เบิ่งเปียง ยอดกำลังงามเห็นบ่ พี่เบิ่งมันกัดลงไว้ดู พุ่น
อิหยังบ่แทกมันบุ้งอิหยัง บุ้งตัว
กำลังโป่งเด้นี่แม่
เป็นแมงแหละ
ตาฉีดยาไว้กำลังโป่ง ก็มาตัดลง ปีหน้า
คือเป็นงูเขียม
โอ้ เขียบ มันบ่มีดอกเขียบแถวนี้ มันบ่ใส่มีหน่วย มันต้นบ่สมบูรณ์ มันสูงกว่าเขา บ่มีหน่วยดอก เบิ่งตะไคร้ก็งาม บ่มี มีหน่วยน้อยอยู่ มันแก่ง่ายอะ เหลือสามต้นหนึ่งทั้งนี้ เบิ่ง ตะไคร้งามงามพี่น้อง เมื่อวานก็เอาไป